สวัสดีครับ กลับมาพบกับเชฟพี่เอฟอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้พี่เอฟจะมาพร้อมกับเมนูที่ฟังดูง่ายๆแต่ว่าเป็นเมนูที่มีเพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เมนูนี้ก็คือเค้กกล้วยหอมนะครับ คุณกล้วยหอมครับ พี่เอฟก็ว่าเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้แล้ว ความรักของเราสุกงอมเต็มที่นะครับ พี่เอฟว่าเราถึงเวลาแล้ว ไปกับพี่เอฟเถอะครับ คุณกล้วยหอม ส่วนผสมของเราในวันนี้นะครับ แน่นอนครับ นางเอกในดวงใจของพี่เอฟก็คือ คุณกล้วยหอมครับนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเนยจืดนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวตามด้วยไข่นะครับ ไข่ไก่นมกับโยเกิร์ตนะครับ อย่างละเท่าๆกัน มันคืออะไรเพื่อนๆจำได้ไหม นม1ส่วนกับโยเกิร์ต1ส่วน มันคือ buttermilk ไงครับนะครับ ก็อันนี้ก็คือพี่เอฟจะใช้แทน buttermilk หรือถ้ามี buttermilk ก็ใช้ buttermilk นะครับ ถ้าไม่มี buttermilk ก็ใช้เป็น นม1ส่วนกับโยเกิร์ต1ส่วนนะครับ ต่อมาก็คือเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือ นะครับ แล้วก็จะมีแป้งเค้กนะครับ อันนี้เป็นน้ำมะนาว เอาไว้ทำอะไรครับ พี่เอฟจะเอามา ใส่ ลงไปในกล้วยตอนที่พี่เอฟบดเพื่อที่จะไม่ให้กล้วยดำเพราะว่า เค้กกล้วยหอมของพี่เอฟวันนี้พี่เอฟไม่อยากให้มันเป็นสีดำมากนะครับพี่เอฟก็จะขอพูดเรื่องกล้วยก่อนนะครับ เป็นคำถามสุดฮิตเหมือนกันว่าจะใช้กล้วยสุกประมาณไหนดีนะครับ ก็ ความสุกของกล้วยมันมีหลายระดับมากนะครับที่พี่เอฟเลือกใช้พี่เอฟจะเลือกใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เอฟจะปอกให้ดูว่าสุกประมาณไหนนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะเป็น เริ่มมีออกสีน้ำตาลนิดๆประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครที่อยากได้เค้กกล้วยหอมที่มีกลิ่นกล้วยแรงขึ้น เราก็สามารถใช้กล้วยหอมที่สุกขนาดนี้ได้เลยนะครับ จับดูก็รู้ว่า นุ่มนิ่มมากๆเลยนะครับ สำหรับ ใครที่มีกล้วยเยอะๆใช้ไม่ทันนะครับ เราก็สามารถปอกเปลือก แล้วก็ยีบี้เก็บเอาไว้แล้วแช่ช่องแข็งเก็บไว้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอฟจะใช้อันนี้นะครับ ส่วน ด้านซ้ายมือของพี่เอฟเนี่ยก็จะเป็นกล้วยที่สุก ซึ่งอันนี้ก็โอเคนะ ถ้าสำหรับคนที่อยากได้กล้วยที่แบบว่าเค้กกล้วยหอมที่ มีกลิ่นกล้วยแรงๆ ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วตามพี่เอฟมาเลยครับ อันดับแรกนะครับพี่เอฟจะต้องลงมือบี้กล้วยให้แหลกก่อนนะครับ แล้วพี่เอฟก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าเราชอบ แบบว่าเนื้อกล้วยให้แหลกมากเราก็บี้ให้แหลกไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราชอบให้ยัง มีเป็นแบบชิ้นๆอยู่เราก็ เก็บไว้ได้ไม่ต้องบี้ให้แหลกมากนะครับโอเค แล้วเราก็จะพัก คุณกล้วยหอมเอาไว้ตรงนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับพี่เอฟก็จะทำการ ตีเนยกับน้ำตาลให้ฟูนะครับ จะเห็นได้ว่าในสูตรนี้พี่เอฟไม่ได้ใส่ผงฟูใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่เอฟก็จะทำการตีเนย นะครับ ให้ฟูเลย เนื้อเค้ก ของเราจะได้ฟูเบานะครับ จะตีเนยด้วยหัวใบไม้นะครับ แล้วพี่เอฟก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็ ช่วยตะล่อมก้นโถนิดนึง High Speed ได้เลยนะครับ เราก็จะตีจนเนยมีสีอ่อนลงนะครับ แล้วก็ฟูขึ้นนะครับ ก็พี่เอฟก็จะเริ่มใส่ไข่ลงไปนะครับ ระหว่างนี้พี่เอฟก็จะ ร่อนแป้งนะครับ เบกกิ้งโซดา เกลือนะครับ นมกับโยเกิร์ตนะครับ อย่างละ1ส่วนพี่เอฟใส่เหยือกรวมกันไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วตอนที่เราจะใส่แป้งกับของเหลวตามลงไปเนี่ยนะครับ ก็เราจะค่อยๆใส่ทีละนิดนะครับ ใส่แป้งไปก่อนนิดนึง แล้วก็สลับกับของเหลว สลับกันไปสลับกันมาจนหมดนะครับ สัก 2-3 รอบนะครับเวฟใส่แป้งก่อน และแล้วก็ถึงเวลาของสองเรา ขอเชิญคุณกล้วยหอมครับ ลงไปแล้วครับคุณกล้วยหอมผสมแค่พอเข้ากันนะครับ เป็นอันจบพิธีครับ สองเราลงเอยกันด้วยดีแล้วครับตอนนี้ วันนี้ส่วนผสมของเค้กทั้งหมดพี่เอฟจะอบในถ้วยฟอยล์ของ Star Products นะครับ Number 4618P นะครับก็จะแบ่งได้ 15 ถ้วยพอดีเลยครับขอบคุณ Star Products มากเลยครับสำหรับถ้วยฟอยล์สีสันสดใสน่ารักน่ารักนะครับ ได้เวลาอบแล้ว แต่เรื่องของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่เอฟจะ มี Cream Cheese Frosting นะครับ ทานกับเค้กกล้วยหอมอีก อย่างหนึ่งนะครับด้วยส่วนประกอบแค่ 3 อย่างนะครับก็คือมีครีมชีสนะครับแล้วก็มีเนยจืดนะครับแล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เอฟจะเริ่มต้นด้วยการเอาครีมชีสมาตีให้ฟูก่อนนะครับครีมชีสกับเนยตีพร้อมกันได้เลย ตี medium speed ก็พอนะครับ ตีให้มัน นิ่มลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเร่ง speed ทีหลัง แล้วพี่เอฟก็จะใส่ น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับ อย่าลืมร่อนน้ำตาลไอซิ่งก่อนนะ สำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรที่พี่เอฟทำในวันนี้นะครับพี่เอฟทานคู่กับ Cream Cheese Frosting เพราะฉะนั้นพี่เอฟก็เลยทำตัวเนื้อเค้กเนี่ยหวานน้อยพอทานคู่กับ Cream Cheese Frosting แล้วก็จะได้ความหวานที่กำลังดีนะครับส่วนใครที่อยากทานเนื้อเค้กเปล่าๆนะครับไม่อยากทานคู่กับ Cream Cheese Frosting ก็สามารถปรับสูตรเพิ่มความหวานเพิ่มน้ำตาลลงไปในเจ้าตัวเนื้อเค้กได้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไปลองทำกันดู แล้วถ้าใครอยากได้เมนูอะไรสามารถ inbox มาหาพี่เอฟได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่เอฟนะครับ แล้วพบกับพี่เอฟได้ใหม่ใน Sweet Ride by Chef P'F ครับ